ออมสกาวใจกรี๊ดหนักมากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ ห้า แถมยัง ไม่หมดแค่นั้น ดวงเฮงถูกลอตเตอรี่แทบทุกงวดจริงๆสำหรับนักแสดงสาวออมสกาวใจ เรียกว่าไม่มากก็น้อยก็ต้องมีมาทุกงวด เพราะได้น้องจอมทัพ ลูกชายสุดที่รักที่ให้โชคแม่อ๋อมมาเรื่อยๆ เรื่อยๆเลยอย่างงวดล่าสุด งวดที่หนึ่งธันวาคม ต้องบอกว่าปังมากแม่อ๋อมก็ได้รับทรัพย์เต็มๆอีกแล้ว ทำเอากรี๊ดแตกเลย เพราะว่าถูกรางวัลที่ ห้า โดยอ๋อมสกาวใจ ได้โพสต์ภาพโชว์ โชว์เลขลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล แถมยังมีรางวัลอื่นอีกด้วยตามโพสต์นี้ว่า กรี๊ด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  เจ้าพ่อจอมทัพ มาแย้ว ถูกรางวัลที่ ห้า ครับ จากกองสลากพลัส โอนเงินเข้าบัญชีเลย ห้าโมงเย็น ไม่หักเปอร์เซ็นต์ ส่วนสามตัวหน้า ห้าใบกับเลขท้ายสองตัว ไปขึ้นเงินที่กองสลาก พลัสพรุ่งนี้ ไม่หักเปอร์เซ็นต์ด้วย กุบกุบใกล้รางวัลที่หนึ่งแล้ว งวดหน้า นะเจ้าพ่อจอมทัพ รวยรวยรวย ขอแสดงความยินดีกับคุณอ๋อมสกาวใจด้วยค่ะ ที่โชคดีถูกรางวัล ของสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก